สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ไปส่งหำพี่น้องไปส่งหำก่อน ส่งหำมาเข้าก่อนพี่น้อง เอาลายดอกเอาซอกซอบ อยู่คลองพี่น้องอยู่คลอง เลี้ยงหมูอยู่กับคลองคนละ หมูโลงหมูใหญ่เพิ่นพี่น้อง เบิ่งน้ำมันก่อน ยังได้อยู่ ไปพี่น้องไป เบิ่งหมูโลงอยู่กับคลองพอดี ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว ฮอด โซดเราฮอดฝามันแล้วพี่น้อง ไปทางเลยเด้ ไปทางเลยไปทางเลย เฮาไทยหรือบ่ เฮาทางนั้นผมเอาโค้งทางนี้ โค้งมาทางนี้บ้าง ไปมันทางสับไปทางนั้นมันเป็นหอมๆอยู่ โค้งอ้อมมาทางนี้พี่น้อง ฟาร์มหมูเป็นพี่น้องหมูโลงโอ้ยเป็นหมูตกใหญ่ตกโลง โอ้ยโซนหญ้าเปิดซับพี่น้อง สับสวยงามมากเลยหัวลายพี่น้องเอ้ย งัวเพิ่นลายลายพูน งัวเป็นแต่งัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย สองขอสามขอ แต่โง่ลงๆ เอาไว้นะเจ๋อ เอาไว้แล้วบ่ เทลงอ้างมันบ่ โอ้เอาเพิ่นมาเพิ่นโจมเพิ่นยกเอา อ่อนมองแล้ว
มันเต็มน้อยสองสอบสามสอบเต็ม
ฮะ ตามซอนมีเต็มบ่
สามสอบพอดีเลย้
โอ เมืองโง่พี่น้องโง่ปู้จักโตบ่เฮ้ย
อืมเอาแต่เอาผู้อยู่ก็ไม่น่าจะเห็น
อยู่ผู้เดียวบ่มื้อนี้นะ
เอออยู่ผู้เดียวเต้นแลนอยู่หึ่งเอ็ดโขงลังขาผู้เจ้าได้
มื้อนี้ได้
เออ
โอ้ เพิ่นท่อพี่น้องเพิ่นท่อแล้วก็เพิ่นก็ ท่อนี่ก็เพิ่นกล่าวอัน เสืออัน เสือทังเลยบ่ไอ้นะ
เออเซอ
ซอยเธอละจักต้นก็โกยเฮ้ย
มือนี้หมดกันต้น ต้นที่สองเนี่ยนี่
เออแล้วมื้อนี้อยู่ผู้เดียว
เออ
คัดต้องโถขึ้นไปอันเมื่อกี้นี่
บ่
เออเขาเอาอันทำเพื่อได้ว่าซั่น
เออ
แล้วผู้อยู่อ้าวบ่ได้อยู่พุ่นน่ะ
กะมอง
มองอยู่อยู่ว่าซั่น
พุ่นละโขงลังขาพุ่นละ
เพิ่นอยู่ซะ
อยู่เหินพุ่นละอยู่เหินเขา
คาตองได้
เออ
เพิ่นอยู่พุ่นบ่ได้นะ
เออ
โอ้
เพราะว่าเอ็ดโขงลังขาจะหมุงนะลอกบาแห่งวัดมื้อนี้เฮ้ยมันได้หมุงเนาะสันโอ้ย
เพิ่นเวทเพิ่นเวทซอยบ่
เออผลเอ็ดเฮ้อ
คาตองนะเพิ่นจอเล็กจอดเปิ้ลบ่
มีอันเอาตัดเอาไม้กลมเอา
อ๋อเพิ่นเอ็ดซอย
เออเอาไว้กระทันหัน
อ๋อแม่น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 
เขาหน้าผลม่างเหินนั้นเก้าแม่ผลได้ละผลเอากระสังกะสีเฮ้อ
อืม โอ้แม่นแม่นดีแล้วว่าเพิ่นเจ้าแล้วเพิ่นเนาะ เบิ่งโง่พี่น้องเบิ่งโง่ก่อน
เออ
โง่โป้เป็นอย่างว่าลายก็ได้
แต่น้อยสิบอยู่ภาษาพูดเลยนะ
โอ้ยมันมันสาวกว่าพวกอันเนาะ อู้เบิ่งโง่ลงพี่น้องนั่นทางหน้าฟาร์มมันนะอี
ตัวผู้มันกินไล่กับตัวโลงนั่นแหล้ว
โอ้ทางนั้นนะลงลงขนาดทางนั้นเนาะ
เออง่ายไปตัวโลงโซ
ปอดพี่น้องเบิ่งโง่ลงพี่น้อง ข้ากับมีเฮกเฮดนักเถอโง่ลง ลงมาส่งหำมันก็ลงมาส่งมื้อนี่ อู้ยผ้าห้องผ้าดังพี่น้องเอ้ย เบิ่งโง่ใหญ่พี่น้องเบิ่งโง่ใหญ่ เบิ่งโง่ลงโอ้ย โอ้ สามโตนี่แหละ ลงทางนั้นก็ลงอะไรเหรอ เบิ่งขนาดได้เฮ้ย โอ้โง่ลง เออ งัวใหญ่พี่น้องงัวใหญ่งัวโลงไอ้รอ กว่าขวายพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ยกว่าขวายพี่น้องกว่าขวาย โอ้ มึงเห็นลายโตแล้วโง่เพิ่นนะผู้ ฟาร์ม ฟาร์มงูเพิ่น ลายลายพี่น้องลายลาย อืม เบิ่งตัวนี้พี่น้องเบิ่งฟาร์มทางนี้ มองเพิ่นกำลังเอ็ดตัวนี้ผงเล็กขังแน่นะนี่อู้ยแห่งเจียวพี่น้อง ทางนั้นก็งูพี่น้องมีแต่งัวพี่น้องงัวลาย มันเยอะแล้วมันคำแล้วพู โอ้มันคำแล้วมันเยอะแล้วงูนะพู โอ้ย เปิดหัวทอดลงนี่ ปูนงูลายเหรอ งูลายงูโลงบาดนี่ เออมันจะเอาเป็ดซ้อมตั้งเถลล็อกไปได้นี่ ห้องหนึ่งได้ตั้งเถลโตผู้มันเจอนี่นะ โอ้ย คนก็จะมาพี่น้อง คนจะมาแล้วพี่น้องคนจะมาแล้วเบิ้งมีขับไปซ้ำพี่น้องบืนเบิ้งมือเนาะพี่น้องตอนนี้นะพี่น้องตอนนี้